ก่อนนะคะหนีก่อนได้ก่อน รางวัลของเราเยอะค่ะ ข้างหลังอย่ามัวรีรอนะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียนรีบมาเลยค่ะ จับจองที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มกิจกรรมของเรา
เรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดช ในนามของคณะกรรมการดำเนินการโครงการค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ การปลูกฝังให้เยาวชนระดับประถมศึกษา โดยเฉพาะนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ให้ได้ความรู้ความเข้าใจในวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มีทักษะกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ จะส่งผลให้เยาวชนเติบโตเป็นคนไทยที่มีคุณภาพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศและชุมชนที่อยู่อาศัยของเขาในอนาคต ดังนั้น สสวท ร่วมกับโรงเรียน ได้ทำข้อตกลงร่วมกันจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง อันจะส่งผลให้เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และเกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนที่มีศักยภาพการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้สูงยิ่งๆขึ้นไปเป็นรายบุคคล สอง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ผ่านการลงมือปฏิบัติกิจกรรม สาม เพื่อส่งเสริมความรู้ผ่านกิจกรรมให้กับนักเรียนที่มีอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ให้มีความรู้กว้างขวางขึ้น สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับประถมศึกษามีความรับผิดชอบต่อการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และมีความรักความสามัคคีกัน ในการจัดโครงการในครั้งนี้ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ประกอบด้วยนักเรียนโรงเรียนสฤษดิเดช นักเรียนจากโรงเรียนเครือข่าย และนักเรียนจากจังหวัดจันทบุรี ที่สมัครเข้าร่วมโครงการผ่านสสวท มีกำหนดระยะเวลา หนึ่ง วัน ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนสฤษดิเดช จังหวัดจันทบุรี
ท่านผู้ปกครอง คณะวิทยากร คณะครูและนักเรียน ที่มาร่วมโครงการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ของศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนสฤษดิเดชในวันนี้นะครับ
ออกมาเออมาพวกเรามา ฉันจะพาไปออกกำลัง ยกมือข้างซ้ายข้างขวา ยกมือข้างซ้ายข้างขวา กระโดดมาข้างหน้า เออเอามือไป ถอยหลังถอยหลังหนึ่งก้าว พอกูบอกกระโดดมาข้างหน้าเอามือ ปั๊บ เออได้นะเอามาพวกเรามาฉันจะพาไปออกกำลังเอามาพวกเรามาฉันจะพาไปออกกำลัง
แล้วนะคะ เอาอันนี้วางไว้ข้างตัวก่อน แล้วเอากระดาษไป เอากระดาษ เอาแกะเลยเอาไว้ข้างตัว เอา เอาเอากระดาษขึ้นมา
พร้อมกันเลยเธอแกะกระดาษขึ้นมา
อ่านี่เอากระดาษขึ้นมาเลย
เร็วเร็วเร็ว
พับหนึ่งสองสามใครช้าอ่ะช้าช้าเร็วเอาแกะมาหนึ่งแผ่นเอาหนึ่งแผ่นก่อน
เลยแล้วพับครึ่ง ทุกคนพับครึ่ง อย่าไปเอากันนะพับครึ่ง
อ่ะมาหนึ่งแผ่นพับครึ่งเลยอ่ะพับครึ่ง นี่พับครึ่งนี่พับครึ่งเลยอ่ะแล้วกรีด กรีดกรีดอ่ะกรีด โอเคไหม เอาก่อนเดี๋ยวก่อน
กรีด อย่าไม่พูดพร่ำทำเพลง
กรีดกับพื้นก็ได้หนูวาง
เอาวางกับพื้น
กรีดกับพื้นเลย
เอาเก็บไว้นี่ก่อนได้ลูกเอายาไปวางไว้นี่ก่อนอ่ามัน มีอะไรสำคัญไหม นะมี เดี๋ยวเราว่า มีไหมลูกมีเงินอยู่ในนี้ไหม
แล้วเดี๋ยวลองเสร็จสักพักนึงถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองดูซิลองสังเกต ว่าทำไมมันถึงไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่ได้โอเคเข้าใจใช่ไหมคะ ไป ต้องหาตัวหนึ่งมาเป็นตัวกลางก่อนลูก หาตัวหนึ่งมาตัวกลางก่อนแล้วช่วยกัน ใส่แต่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่อีก
ไม่ได้นะคะ
ขามันจะมีความหน่วง ความหน่วงก็คือเวลามันไหลหรือมันกลิ้งไปแล้วมันยังจะสามารถไปต่อได้อีกขณะที่ลมหมดแล้วมันยังไปได้อีกนะ อันที่สี่ เราทำยังไงมันถึงจะ
เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไหม
เบา
ไม่เอาใช่ไหม
ยึดยังไงมันถึงจะ
เซ็นให้หน่อย
วางเหรียญบาทบนตัว
เราจะออกแบบยังไงให้มัน มีประสิทธิภาพดี
คว่ำเลย
นะครับไม่ใช่
เสร็จแล้ว
พอเป่าลูกโป่งพูด
พี่เลี้ยงแจกกระดาษทิชชู่คนละหนึ่งแผ่น
แต่หมดเลยครับรถยังไม่ขยับเลย
เรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่
ก็คือตัวอย่างหรือเราจะออกแบบ
อ่าตอนนี้สมุดบันทึกอะเอาวางลงไว้ด้านข้างก่อนหรือด้านล่างก่อนเนาะเดี๋ยวมันเปียกเนาะ
อุปกรณ์มีครับ อ้าว
สมุดบันทึกกิจกรรมอะค่ะเสียบในกระเป๋าไว้ก่อนใช่
ถ้ายกอุปกรณ์อย่ายกมาหมด เลือกเอาสิ่งที่เราต้องการใช้เท่านั้น
เพราะเดี๋ยวมันเปียกเลอะเทอะนะคะ เสียงเราสู้เขาได้ไหมสู้ได้ไหมเสียง ไม่ได้เอาไมค์มา
เสร็จยัง
อ่ะ
เสร็จยังลูก
พร้อมยัง
อ่ะทีนี้เด็กๆฟังนะ กลุ่มหนึ่งพร้อมยัง เด็กขอมือสองครั้งกลุ่มหนึ่งพร้อมไหม
ล้อมวง
กลุ่มสองพร้อมไหม กลุ่มสามพร้อมไหม กลุ่มสี่พร้อมไหม และกลุ่มห้า
ล้อมวงเลยล้อมวงเลย
อ่ะทีนี้ฟัง
อ่ะดูจากจุดนี้ไปดูข้างนอกลูกไปดูข้างนอกหนูจะเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะคะเริ่มจากจุดตรงไหนก็ได้เริ่มได้เลยทุกจุดทั้งสี่จุดนี้จะเริ่มจากจุดไหนก็ได้
เตรียมของรางวัลหน่อยนะคะ
เอากลุ่มกลุ่มกลุ่มเมื่อกี้สีเขียว
นี่เหรอ อ๋อ อ๋อต้องอ่านหน้าจอออกก่อนนะ
กลุ่มสีเขียว ไม่ไอ้กลุ่มที่ชนะเมื่อกี้
กลุ่มที่สี่อยู่ไหน ไปเร็วกลุ่มที่สี่
อ่า พอเนาะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันทีนี้เรามาดูซิว่า อ่าขอให้เขาคิดค่าเฉลี่ยนิดนึง
เข้าค่ายสสวทหนูมีความรู้สึกสนุกมาก
สนุกไหมคะ อยากมาอีกไหมคะ อยากมาอีกค่ะอ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วย
ไงครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาวิตาไหลบุญทองสกุลค่ะ มาจากโรงเรียนวารีวิทยาปราจีนบุรีค่ะ หนูมีความรู้สึกสนุกสนานมากที่ได้มาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ สสวท ในครั้งนี้ และอยากให้มีการจัดแบบนี้เรื่อยๆไปค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ดิฉันเด็กหญิงยมภาเพ็ญมงคล เป็นตัวแทนจากโรงเรียนสฤษดิเดชค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหม เออ เออรู้จักเพื่อนเยอะไหมคะ รู้จักเพื่อนเยอะแยะแล้วเป็นยังไงบ้างคะเข้าค่ายผาไหมเป็นยังไงสนุกไหม
สนุกค่ะ ได้รับความรู้มากมายแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เออ อ่าโอเคค่ะ
โรงเรียน ซึ่งเป็นอาจารย์จาก สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือที่เรียกสั้นๆว่าสสวท นะครับ ท่าน ผู้ปกครอง คณะครูอาจารย์ คณะวิทยากร และนักเรียนทุกท่านครับ เห็นใจจริงๆครับวันนี้ตั้งใจจัดอย่างดี ไฟดับ ฝนตก นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำก็ไม่ได้ย่อท้อเลยนะครับ ทั้งนักเรียน ทั้งวิทยากร ทั้งบางทีผู้ปกครองก็ร่วมด้วยนะครับ ก็เห็นภาพประทับใจนะครับ นี่เป็นครั้งที่หนึ่งของศูนย์ สสวท โรงเรียนสฤษดิเดชนะครับ ได้ดำเนินการจัดค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ขึ้นนะครับ ให้กับนักเรียนที่สนใจและมีแนวโน้มที่จะเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ได้อย่างเข้มข้น ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนกำลังทำอยู่ สิ่งที่นักเรียนกำลังใส่ใจอยู่ ถือเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ตัวนักเรียนมาก แม้เวลาจะเพียงวันเดียวนะครับ แต่นั่นคือจุดประกายนะครับ ประกายแห่งนักวิชาการ งานนี้สำเร็จได้ต้องขอบคุณทางสสวทนะครับ ขอบคุณทางคณะวิทยากร ขอบคุณคณะครูอาจารย์ผู้ปกครองที่นำพานักเรียนมาอยู่กันสู้กันถึงเย็นเลยนะครับ ไม่มีใครถอยไปไหนเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่สำเร็จได้นะครับ ครั้งนี้ถ้าหากว่าเหตุการณ์ใดสิ่งใดเรื่องใดๆนะครับ ที่ทำไปโดยที่อาจจะไม่เป็นไปตามคาดหวัง ไม่เป็นไปตามสิ่งที่ปรารถนา หรือมีปัญหาอุปสรรคต้องขออภัยไว้ด้วย ศูนย์โรงเรียนสฤษดิเดชนะครับ จะรับไว้และจะปรับปรุงในโอกาสต่อไปนะครับ เรานัดหมายกันแล้วเสร็จงานนี้เราจะรีบประชุมเพื่อสรุปทันทีนะครับ ว่าอะไรดีจะเก็บเก็บเอาไว้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติต่อไป อะไรไม่ดีจะรีบแก้ไขนะครับ ฉะนั้นคราวหน้าครั้งต่อไปนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ จากนักเรียนที่สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับ บัดนี้น่าจะเป็นเวลาสมควรนะครับ ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระเจ้าตากสินมหาราช ปกป้องคุ้มครองส่งเสริมปัญญาความรู้ให้แก่นักเรียน คณะครูผู้ปกครองทุกท่านอย่างเต็มเปี่ยม และขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ขอปิดการเข้าค่ายครับ สวัสดีครับ